วันนี้ดื่มอะไรดีน้อง
เอ้
ปอดด้วย
ไอ้เหี้ย
จึม
ตำรวจมา
แม่งตัดตายแยะ
วันนี้ วันนี้หมดตัวเลยเฮีย
แม่ง
ดูแล้วตำรวจบอกว่าพี่ทำตัวเหมือนประชาชนแล้วทุกวันเนี้ยพี่ดู พี่รู้ตัวปะเนี่ย
อย่าชนเฮ้ยเฮ้ย
ตายแน่เฮีย
สวัสดีครับสวัสดีครับผมไปชนะอันดับ
อะไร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 
ไม่ได้เก่ง
อะไรไม่ได้เก่งเลยอินดูอีสปอร์ตอ่ะ
ผมไปชนะมาครับหน้าสอนอการไล่ลำผมแบบ
พี่ตอนนี้เรากำลังถกเถียงกันอยู่พี่
เรื่องอะไร
กัปตันผมลงรถไม่ได้
เรื่องคลิปที่ผมส่งให้พี่ดูเมื่อวานอ่ะพี่ว่าไงตอนนี้ทุกคนได้ดูหมดแล้วพี่
พี่ลองดูแล้ว
ไม่ได้ลงไม่ได้
มันเป็นการไล่ลำที่แบบดังปักปักปักแล้วมันจะ
พี่โอมอุ้มหน่อยพี่โอม
โอเคชัดละ
แต่มันโกงมากเลยพี่โอมถ้ามีอันนั้นจริงๆอ่ะ
ที่ไปคำนวณคณิตศาสตร์มาแล้ว
แต่คือผมไปลองมาแล้วนะไอ้ที่พี่บอกอ่ะไม่ได้นะ <laughs> ไม่ติดนะพี่ลองยัง
อุ้มหน่อย
ไม่ติดพี่ลองยัง
อุ้มหน่อย
อะไรของมึง
อันนี้โค้ดเลยนะอันนี้โค้ดเอ็นดูอีสปอร์ตเลยนะพี่
อุ้มหน่อยไม่ใช่ผมพี่
แต่มันก็อย่างว่าพี่ถ้ามันมีแย่กว่าอนิเมะ2อีกอันเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวก็หลุด
เอ้ยเมื่อกี้ไอ้บอยโดนคีโมอ่ะเนี่ย
กากโอ้โหไม่ต้องพูดอันนั้นตัวกากอยู่แล้ว
แต่กูแบบพอกูถือมีดปุ๊บแบบเวทเก่ากูไม่อยู่อ่ะ
ไม่เคยระวังอยู่แล้ว
ไม่พี่โอมขี้โม้
พอโดนก็อ้างไอ้เหี้ย
ไปถามมีแบบมีนักข่าวอ่ะการชนะ
โดนแอนิเมชันก็อ้างกับบอยอ่ะเล่นไม้อ่ะแม่ง
คือแบบโด่งดังแล้วพี่โด่งดังแล้ว
คิดว่าตัวเองเฟี้ยวไงแม่งจะตีเขาอย่างเดียวไงทรงแบบอยากตีอ่ะ
นี่ความในใจหรือเปล่า
แม่งไปถึงไหนแล้วสมัยนี้เขาไปถึงไหนตอนไหนแล้ว
เขามีคนบอกว่า M9 อะดิ
M9 อะไรสวิตเบด
เหมือนกัน
สรุปต้องไปแกะจริงกว่าพี่อันเนี้ยไม่ได้อะปล่อยไม่ได้
ไม่เดี๋ยว
แย่แต่มันเราก็ต้องยอมรับมันพี่
ตอนว่างๆก็ได้
ว่างยัง
ตั้งดึกๆก็ได้ยังนี่รอหาไล่เคสหาคนอุ้มกันเนี่ย
คนอุ้มเนี่ยคนอุ้มกันดึกพี่มาว่างตอนดึกอะไรตอนดึกเขาอุ้มกัน
ไม่พี่ตำรวจครบแล้วไง
อะไรตำรวจครบแล้ว
16แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะตีกัน
ไม่อุ้มมันไม่อยู่
เอ้า
ช่วงบ่ายใครเขาจะอยู่กันช่วงเย็น
บ่ายอะไรวันนี้เย็นแล้วเฮ้ยโหด
เขาเริ่มมาตอนดึก
ทำงานแล้วนะ
เขานัดตีกันตอน1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนู่น
เฮ้ยเหรอมีนัดกันด้วยเหรอ
ตีเลยเหรอนัดกันด้วยเหรอ
ต้องรอกันพร้อมดิ3-40เจอ40อ่ะใคร
แต่กูอยากไล่ลำกับพวกมึงว่ะ
มาดิ มาดิกูเชื่อไม่ตายได้หรอเมื่อกี้
ยึดอาวุธครับยึดอาวุธยึดอาวุธไอ้เนิร์ดโดนยึดอาวุธไอ้เนิร์ดโดนแน่
วันนี้ดื่มอะไรดีน้อง
เอ้
ปอดด้วย
เหี้ย
จึม
ตำรวจมา
แม่งตัดตายแยะ
วันนี้ หมดตัวเลยเฮีย
แม่ง
ดูแล้ว
เหี้ยตีหลังกู
ใช่ครับ เอา
แล้วเป็นคนมายืนดูเองด้วย
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้เราก่อน
เขายิ่งบ้าอยู่อ่ะตำรวจคนเนี้ย
น้ำประปาปั่นมา2 แก้วครับไป
เขาเอาปืน
เอ้ยกูได้ยินเสียงไอ้เหี้ยบอยด้วยไอ้สัตว์
แก้วกลาง
โอจูครับ
ค่ะว่าไงครับเธอ
โอ้โหไอ้เหี้ยหยอย
เขาแต่งตัว
Endu
ยังรักไหมครับ
ครับเธอ
ตำรวจครับเขาเป็นอยู่เขาก็บ้าคลั่งอะครับคนเนี้ย
คือแบบท้อมากอะได้ยิน
เขาไล่
พี่เดินตายอีกแล้ว
เขาไล่แทงทุกคนอ่ะ
ผีบ้องเข้า
โดนรถชนตายอ่ะ
ใช่
โอ้
เขาไล่แทงหมดเลยคุณตำรวจ
เอาเฮ้ยทำ Endu ยูกูอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ไม่เขาโดนรถชนตาย
เขาไล่แทง
เฮ้ยพี่กูเลยนะเฮ้ย
เขาไล่แทง
เขาโดนรถชนตายเขาโดนรถชนตายไม่มีใครทำอะไรเขาเลย
ไม่รักพี่กูเลยเหรอวะ
พี่โอเขาโดนรถชนตาย
ไม่รักพ่อไม่รัก
ตำรวจเอากลับเลยครับเอากลับเลยครับ
กลับเลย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 
กลับเลยกลับเลย
กลับเลย
ไม่ได้เก่งอ่ะไม่ได้เก่งอ่ะไม่ได้เก่ง
มันเหลี่ยมพี่วะ
พี่ไปตามบักกี้ที่ชนพี่กูวันนี้
ไม่ได้เก่งเลยไม่ได้เก่ง
เลยไม่ได้เก่งเลย
ฝึกไปเยอะไปฝึกไปเยอะ
ด่าพี่กูแรงไปเปล่า
พี่ต้องฝึก10 ปีอ่ะ10 ปีอ่ะ
ไม่เขาไม่ถึงคนที่ชนไม่ถึงคนที่ชนไม่ถึงคนที่ชน
โอ้โห
เออ
นี่มันไม่เดี่ยวอ่ะมันไม่ยอมเดี่ยวอ่ะนะไอ้เหี้ยมันรุมอ่ะเหี้ยใครจะไปไล่ลำไหววะ จำหน้ามันไว้เลยไอ้พวกเมื่อกี้นะมันลุมกู เหี้ยไปไล่ลำใหม่ เอ้ยถึงหมอแก
หมอชุบเลย
โอเคค่ะ
แค่นี้ก็สุขใจ เหี้ย ไม่เป็นไร เราถือว่าเราโดนลุมไม่นับได้ปะ ฉีดยาด้วยครับ เลขอะไรครับเลขอะไร
เลข1444
ไม่เลขเบอร์โทรครับเลขอะไร
โอ้โหมุ่งเกิน อดิวฝั่งนี้ยืนเฝ้าตั้งนานยังไม่ได้ขอเลย
ค่ะ
เผื่อมีอะไรเงี้ยเผื่อตรงโจรปล้นอะไรเงี้ย กลับกาลาดเลย ไปเอารถก่อน
พี่ก็โดนแทงอีกอะ ที่ใครเขาทำผิดวินัย
ขอบคุณบิดครับ50 บิดขอบคุณนะครับ อะไรนะ
ใครเขาทำผิดวินัยผมเห็นพี่เจลอยู่
หมอเขาไป ฉีดน้ำเกลือ ประชาชนแล้วเขาร้องเรียนไง อันตรายรอเลยรอเฝ้าเลยรอเฝ้าเลยเฮ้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 ย
ไปมาแล้ว มาอีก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตบรถดิตบรถดิ
เหมือน
ตบรถมา
เฮียนี่
แขนแขนแขนอ้าว
บอกว่ากูซื้อแกงให้แม่ มาซื้อแกงก่อนโอเค I'm sorry
ไม่เป็นไรครับ
แม่งปล้นกูได้ ตัวแรงสอนอ
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
จะพาผมไป
หวานแล้วเต้นน่ะ ได้ข่าวว่าจะเตือน TikTok อยู่ไอ้เหี้ย
ทำเพื่ออะไรพี่ไม่ออกตำรวจบอกว่าพี่ทำตัวเหมือนประชาชนแล้วทุกวันเนี้ยพี่ดู
อย่าชนเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ดีทำตัวเหมือนประชาชนแล้วทุกวันเนี้ย
กูเป็นตำรวจมีงานก็ต้อง
ประชาชนนะครับตำรวจเนี่ย
ก็ดูแลประชาชน
ผมมาพี่5,000ผมมาพี่ดู
อะไรเมื่อกี้กูชนะมึงก็จ่ายมา
พี่บอยว่าไงวะพี่
ไอ้เหี้ยแพ้กูไม่ยอมจ่ายเหี้ย
จ่ายตังค์ดิพี่จ่ายตังค์ดิ
จ่ายตังค์ดิเวส
เอ้ยไปจ่ายอะไรอ่ะ
กูให้ไป
ไอเวสมึงแพ้ไม่จ่ายตังค์วะ
เออ
อะไรเขา
ลูกผู้ชายปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยลูกผู้ชายว่าน้องต้องให้สอน
ไม่ท้าเขาเองอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยแข่งรถก็ไม่จ่ายเหลี่ยม
มา เก่งกองนี้น้อง
พี่เหลี่ยมจะตายพี่เหี้ยผมขอว่าพี่
มึงไม่แพ้ได้ไงวะ
ผมคิดว่าพี่แบบหน้านี่กว่านี้นะพี่
ไอ้สามไป
ขี้หน้าหมด
กูเห็นมึงไม่ค่อยมีเงินไงเวสกูก็เลยให้ตังค์มึงไว้ใช้เติมน้ำมัน
ไม่เกี่ยวหรอกคนจะให้มันไม่ต้องเอาไม้มามีดมาตีกันหรอก
ถ้ากูให้เยอะกว่านี้อีกของในตู้กูมีเป็น10 ล้าน
ใช่เหรอ
จริง
ทำไมพี่ไม่มีอะไรเลยตอนนี้
ไอเวสเห็นดารา TikTok ยังเวส
ข้าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ใครไป
มา2,000เดี๋ยวเรื่องนี้จบ
ไอ้ที่เคยเห็นคลิปใน TikTok
ไอ้เจอตัวหน้าเหมือนหน้าเหมือนเลยกูเคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่เว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าเหมือนคนนี้เลย
ลายเซ็นได้ป่ะลายเซ็นได้ป่ะลายเซ็นได้ป่ะ
เซ็นเลยไงแล้วขอลายเซ็นเลยขอลายเซ็นเลย
อะไรเป็นมาอะไรเป็นมาอะไรเป็นมา
อะไรเป็นมาเนี่ย ไม่ให้ลายเซ็นเหรอ
ขอลายเซ็นหน่อย
ขอลายเซ็นหน่อยไง
ขอลายเซ็นหน่อย
อะไรคือคนดัง
อะไร
ให้ไปมา
ให้ไหม
ไปเรียกพี่หลวงชายก่อนเรียกพี่หลวงชายก่อน
ทำดารา TikTok ทำไม
ทำไมอ่ะทำไม
ไม่เราขอลายเซ็นเขา
พี่มานี่หน่อยพี่
ไอ้หรอคลิปอะไรวะ
เขาเป็นดารา TikTok พี่ผมไม่เคยเห็นหรอ
เดินอ่ะเดิน
เดี๋ยว
ตัวคนดัง
คนดังคนดังพี่คนดังแต่ยิงไงยิงไง
ดารา TikTok ไม่ให้ลายเซ็นพวกผมพี่
อยากได้ลายเซ็นอ่ะ
ใครวะใครวะ
พี่ดูหน้าดิพี่เคยเห็นหน้าป่ะ
โอเคคลิปเขาคนดูโคตรเยอะพี่
เนี่ยที่เขามาเพิ่ม
เป็นล้านเลยอ่ะเป็นล้านเลยอ่ะพี่
ไอ้เหี้ย
ที่แบบว่าที่แบบมันฆ่าคนเยอะๆอ่ะตรงไอ้โอ้ลุงไก่อ่ะ
ถ้าเราเดินทางผ่านวันเวลา
เราเดินทาง
สูบบุหรี่อ่ะ
ใช่เลยเพลงนั้นเลย
น้ำตาที่บันไหว
ขอพูดไหมขอพูดมาขอพูดมา
คนนี้แหละพี่คนนี้แหละคนนี้แหละ
บัตรเอาพูดมา
ครับเด้
คนนี้แหละพี่คนนี้แหละ
ครับดิ
มึงเด้งดินม
ยังอีกยังอีก
หมอชุบเลยครับหมอชุบเลยหมอครับชุบเลยครับ
ชุบเลยครับดารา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  TikTok
ดาราครับชุบดีๆนะครับ
ชุบดารา TikTok หน่อยครับชุบดารา TikTok
ชุบเลยครับชุบเลยชุบนี้เลย
ดูแลดีๆนะครับดีๆเดี๋ยวเขาไม่ให้ลายเซ็นนะครับเขาไม่ให้ลายเซ็น
เขาไม่ให้ลายเซ็นนะผมเอาลายเซ็นต่อแถวต่อแถวนี่ต่อแถว
ต่อแถวลายเซ็นต่อแถวลายเซ็นด้วย
ต่อแถวเว้ยเอาตื่นมาเว้ยต่อแถวเว้ยต่อแถวเว้ยคนดังเว้ยคนดังเว้ย
คนดังคนดัง
ใช่ไหมใช่ไหม
กันเลย
คนดังเว้ยคนดังเว้ยต่อแถวเว้ย
477ครับ
ต่อแถวต่อแถวต่อแถว
ใครจ่ายตังค์ผมหน่อยไม่มีตังค์
อ้าวเฮ้ยคนดังอะเฮ้ย
คนดังเลยนะคนดังเลยนะ
คนดังไม่มีตังค์ได้ไงอะเฮ้ย
อ๋อ
เมื่อกี้เองโถ
เอาลายเซ็นมา
เฮ้ยเขาไปลงขอเนี่ยถ่ายด้วยถ่ายหมดนี่เลยจะลง TikTok คลิปนึงก็มาล่ะเดี๋ยวจ่ายให้เลยเดี๋ยวจ่ายให้เลย
คลิปหนึ่งคลิปหนึ่ง
คลิปนึงอ่ะ
ลงคลิป TikTok เลยดิลงคลิป TikTok สักคลิปนึง
กูมาขอลายเซ็นเลยนะเว้ยเฮ้ย
ขอลง TikTok ด้วยดิไอ้นม
ขอลง TikTok หน่อย
นี่ แป๊บนึงหาชื่อหาชื่อหาชื่อ
ชื่ออะไรเราชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อโก๊ตครับชื่อโก๊ต
โก๊ตตัวจริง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 
ตัวจริงตัวจริงตัวจริง
ตัวจริงถ่ายถ่ายถ่าย
ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วถ่ายถ่ายถ่าย
ตัวตามเท่าไหร่ตามเท่าไหร่ TikTok อ่ะ
130,000
130,000 ลายเซ็นก่อนลายเซ็นก่อนลายเซ็นก่อน
มาให้ยังไงมันไม่มีให้
เอาลายเซ็นก่อนเอาถ่าย
เอาคลิปเอาคลิป
ถ่ายถ่าย TikTok ไป
วันนี้
เต้นเต้น
เต้นเต้นเท่านั้น
เต้นเต้นเต้นทีละคนนะทีละคนนะทีละคนนะ
ไม่พร้อมกัน
ทีละคนดิไม่รวมดิทีละคนดิ
เดี๋ยวพี่ทำอะไร
คนละคลิปเอาคนละคลิปเลยคนละคลิป
คนละคลิปเลยคนละมันตายพอดีดิเหี้ยขนาดนั้นอ่ะ
ทีเดียวได้ไหมทีเดียวได้ไหมทีเดียวได้ไหมพร้อมกันเลยเนี่ย
มันไปยืนกันได้เลย
ไม่เขาไม่เห็นเลยเขาไม่เห็นเลย
205
อยากยืนข้างหน้า
ไหนนะ
ข้างหน้าดิไม่เห็นหน้า
เต้น205
ถ้าเต้น205ถ้าเต้น205
ถ้าเต้น205ถ้าเต้น205
โอเคโอเคโอเคอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะโอเคโอเค
นั่นแหละนั่นแหละ
ดาราเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยดาราเริ่มเลย
นี่หรอนี่หรอ
เออ
โอเค
แป๊บนึงดิแป๊บนึงดิ
เอายังเอายัง
แป๊บนึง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 
แป๊บนึง
เชี่ยดาราเฮีย
เฮ้ยดีใจอ่ะดีใจ
ดีใจดีใจ
อ่ะดีใจอ่ะ
ดีใจเกินดีใจดีใจ
ดารา
เฮียกูเจอคนดัง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรดี
ไอ้ดม
ไอ้เหี้ยไปดู
ดูดีดูดีดำดำดูดีดำดูดีดูดีดำดำดูดีดูดีดำ
ปล่อย
เต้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 
เฮ้ยเองมาบังทำไมเองกินน้ำเงินอย่าบัง
เฮ้ยเหี้ย แทงทิ้งหรอก
พอยัง
ใส่เพลงอ่ะใส่เพลงไปยังอ่ะ
เพลงดิเปิดเพลงเพลงอะไร
ลงเลยตัดตอนนี้ลงตอนนี้ไม่งั้นตาย
ลงตอนนี้กูจะกระทืบ
เออเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วไม่ลงตอนเนี้ย
เดี๋ยวนี้
รอดูเลยรอดู
เดี๋ยวนี้
รอดูเลยเดี๋ยวรอดูเลยเนี่ย
แท็กด้วยแท็กด้วยแท็กด้วยแท็กเลยแท็กเลย
ไม่หยุด
มึงแท็กเลยนะมึงแท็กไปเลยนะ
ฆ่ากูเลย
รอดูเลยรอดู
มึงฆ่ากูเลยดีกว่า
แท็กเนี่ยแมสโนแมสอ่ะรู้จักปะ
เออ
แท็กให้ครบด้วยเนี่ย10 กว่าคนเนี่ยแท็กให้หมด
แท็กไอ้หมดถ้ามึงไม่แท็ก
หาเองด้วยหาเอง
แท็กหมดหาเองด้วยหาเจอด้วย
ยากจังวะสัตว์
พี่สมบอกว่า
ต้องลงตอนนี้นะไม่เป็นไร
พี่สมบอกว่าเอากูมาทำอะไร
กระทบไหล่คนดังพี่กระทบไหล่คนดัง
กระทบไหล่เป็นดังอ่ะ
เออแต่ยัง
เอาแบบสโลด้วยนะ
ตัดยางตัดยางใส่เพลงอะไร
แล้วแล้วเนี่ย
เพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรอ่ะ
ใส่เพลงอะไรอ่ะใส่เพลงอะไรอ่ะ
เลือกเพลงยัง
เพลงนึกไม่ออกเลย
10 นาที10 นาทีขอ10 นาทีต้องได้เห็นคลิปนะ
ชุดโกโกวา
มาด้วย
โอ้ยโกโกวาไม่เอามันเก่าแล้ว
เก่ามันเอาแล้วมันเอาแล้ว
มึงเอาเพลงที่เขาฮิตนี่ตอนนี้ เพราะว่าเธอนั้นมันคีมิโนโตะสวยอะไรที่เจอมาก่อนจำมันไว้
พี่เพลงล่าสุดดิ
เออไม่เอาเพลงฮิตตอนนี้ดิ
เต้นดิพี่บอย
รอก่อนรอแป๊บนึงแป๊บนึง
เอายัง
เอายังอาจารย์
เลือกเพลงได้ยัง
เป็นตั้งนาน
เลือกเพลงได้ยัง
เลือกเพลงได้ยัง
มืออาชีพปะเนี่ย
ชื่อดิเฮ้ย
เร็ว
อัพโหลดยังอัพโหลดยังรออยู่เนี่ย
รอดูเป็นล้านเลย
เออ
แล้ว
กลัวได้แล้วได้แล้วมั้งได้แล้วใช่ไหมจบแล้วใช่ไหมเนี่ย
ดูอยู่ ยัง มัน
ยังพี่มันเรามัน
แล้ว
เมื่อยแล้วกูเริ่มเมื่อยนิ้ว
แล้วกันเสียด้วยดิกันเสียมึงไปถ่ายรูปป่ะถ่ายรูปไปถ่ายรูปกันเสีย
หนีนะเดี๋ยว
มันไปแล้วมันไปแล้ว
หนีเหรอหนีเหรอ
มึงอีกแล้วไอ้เหี้ย บอกให้มึงตัดไง
หยุดหยุดไหม
ไอ้มันหนีไอ้มันตัดก่อนมันอยู่กับเรา
ไอ้เหี้ยไอ้ร้านนี้ร้านอะไร
มึงหนีไปไหนมึงตัด TikTok ให้เซ็ต
เขาดูดบุหรี่แล้วเขาปล่อยควัน
เริ่มตีกันอีกแล้วอ่ะ
ดีใช่หรอ
หนูโดนควันขึ้น
เฮ้ย
ตะโก้ตะโก้
ตัดให้เซ็ต
เมื่อกี้พี่ได้ยินเขาคนนี้เขาชื่อ อะไรนะโซจูกับโซดา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงเอ็นดู
ผมชื่อกระท่อมนะครับ
ลุงเอ็นดูไม่คิดถึงพวกหนูมั้งเหรอ
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่
ลุงเอ็นดูไม่เคยคิดถึงเราเลยสินะ
921ครับ
ซื้อกาแฟยังซื้อกาแฟยังลุงเอ็นดูซื้อกาแฟยัง
ลุงเอ็นดูซื้อกาแฟก่อนไหมคะ
เป็นตำรวจตังเยอะจะตายลุงเอ็นดูขับรถตึงเลยจับโจรได้หนูรู้
ไม่ชุบครับไม่
กาแฟแพงหรือเปล่า
ลุงเอ็นดูแกน่าจะเสียความรู้สึกเยอะ
เออสมชายหลอกพาไปว่ะเสียใจว่ะ
คลิปอยู่ครับให้เขาตัดคลิปให้เสร็จ
ก็เข้าใจอยู่มัน อย่างว่านะ
เออก็ว่า
นี่ไงก็เนี่ยคิดบัญชีเลยเนี่ยแฟนเขาอยู่นี่ไง
ไหนอ่ะไหนแฟนเขาอ่ะ
นี่ไงแฟนเขานี่ไง
ใครอ่ะ
เจ๊เจ๊เจ๊
ฮะ
เจ๊
ฮะ
นี่ไง
นี่เหรอแฟนเขาเหรอเนี่ย
แฟนใคร
นี่แหละคนนี้แหละ
ไม่ไรวะไม่แหละ
แฟนใครลุงเอ็นดูเหรอ
เราเป็นแฟนใครอ่ะ
มึงเอ๋อเนี่ยตัดไป
หนูไม่มีแฟนนะ หนูไม่มีใครหนูโสดโสดอยู่ตรงนี้ยังโสดโสดอยู่ตรงนู้น
ตัดไปถ้ามึงตัดไม่เสร็จมึงก็ไม่ชุบ
หนูโสดค่ะ หนูไม่มีใครเลยค่ะ ชีวิตหนูทั้งเปล่าเปลี่ยวเดียวดายแล้วก็เหงามาก
น่าสงสารจริง
หนูยังคงรักษาพรหมจา
เฮ้ยไข่นางอ่ะไข่นางก็ช่างนะ
ไม่ตายแล้ว
ใช่เหรอเจ๊จุกเหรอ
จริงหรือเปล่า
ช่วยหนูด้วยหนูจะลุกยังไง
ๆไม่
กากบาท
ลุกไม่ลุกแล้ว
แมวเคยเล่านิทานไปแล้วไงแมวเคยเล่านิทานไปแล้วไง
นั่นไงกระดึบแล้ว
แล้วใครมาวางแล้วใครมาวางเต็นท์ตรงนั้นน่ะ
เต็นท์ไข่อะ
ก็พี่พีจะตายคุณลุงไม่ดูแลพี่พีอ่ะ
โอ้โหโอ้โหไม่บอกไม่บอก
แล้ว ฮะ เฮ้ยเสียงใครวะ รถเก็บก่อนรถเก็บก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถกูรถกู
ก็ยืมเราไม่ได้หรือไง
เนี่ยไปซื้อแกง
เฮ้ยพี่ใหญ่บ้านดิ นั่นน่ะไปหมดเลย ยิงมาอย่าเอา
เห็นบอกว่าเป็นซี
โกโกวา โกโกวา